Oh, sausage. I love sausage. ไรซ์ ข้าวกล้อง ข้าวกล้องนะทุกคน แล้วก็ร้อนๆ อยู่เลย อันนี้เป็นหมู หมูย่าง ไข่ ไข่กับแฮม แล้วก็ชีส มัน โอ้ หอมมาก Smell so good. Oh, chicken very nice. ไก่ น่าจะหอมโรสแมรี่ Oh, sausage. I love it. ไส้กรอก เห็ดหอม อาหารสุขภาพ น้ำส้มเมลรินคั้นสดๆ เลย นางจะคั้นแล้วก็กรองให้ พริก อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเคียงนะเนี่ย พริกอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย Never see it. พริกดอง อันนี้มายองเนสกระเทียม มายอง garlic เนี่ย มายอง garlic อันนี้มายองเนส อันนี้มายองเนส original อันนี้คือซอสอะไรเอ่ย กลิ่นเหมือนแกงกะหรี่ This sauce smell very nice. Taste it. หวานมาก่อน หวานหวาน หวานนัวๆ กลิ่นหอมมาก Wow, I love it. This sauce very nice. แตงกวาดอง อีก มีพริกดองอีกแล้ว Chili อันนี้ก็ chili นี่ก็ chili แต่พริกนี่เผ็ดมาก The spicy I try before. The chili I never try. พริกนี่มันจะเค็มมาก่อน เค็มแล้วก็เปรี้ยว แต่พริกเนี่ยน่ะเปรี้ยวแล้วก็เผ็ด ตะเกียบด้วยอะไรเนี่ย เพราะว่าตะเกียบที่เรามีมันใกล้จะหมดแล้ว It's good for me because I still have a bit. Then I have more for you. Thank you. ว้า เราจะให้ดูอาหาร กินกับแผ่นแป้ง นี่เห็นไหม ยังเหลือเยอะมากเลย